วันนี้เราจะมาลองทำนมข้นหวานเองด้วยส่วนผสมแค่สองอย่าง
มาดูกันว่าเราจะต้องรอ
กี่ที่
กี่ที
เฮ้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 
พร้อมหรือยัง
อาฟูจิ <laughs> ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ นมยังไม่หมด <laughs>
เหลือเยอะมากครับตั้งแต่คลิปหนึ่งวันกินแต่นมก็ยังเหลืออยู่นะครับ
จริงๆมันมาจากอีนี่ลองทำชีสเอง
ใช่
แล้วเราก็ซื้อนมมาเยอะเกินไป
ใช่แล้วมันก็ใกล้ที่จะหมดอายุแล้วครับ
เราต้องรีบทำคอนเทนต์นมไม่หมดนะคะ เสียดายของ เลยไปเจอคอมเมนต์หนึ่งของน้องมา มีคนมาคอมเมนต์ว่าพี่ทำนมข้นให้ดูหน่อย
เฮีย
ไอ้นมข้นหวานที่เราชอบมาชงกินตามแบบโอวัลตินกาแฟต่างๆนั่นแหละ ปกติเราก็จะซื้อเอาใช่ไหมเชนก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่ามันทำยังไง ก็เลยไป Google ดู และตกตะลึงมาก แล้วมันใช้แค่สองอย่าง
ซึ่งก็คือ
น้ำตาล แล้วก็
และแน่นอนนะครับนม
นม ใช้แค่นมกับน้ำตาลเอง แต่โอเคบางสูตรเขาบอกว่าถ้าอยากให้มันดูนุ่มฟูสวยก็ต้องใช้อีนางเบกกิ้งโซดาเพิ่ม แต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ มาไปลองทำกันดูดีกว่า
เฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนคลิปนี้เรายังไม่เคยลองทำเองเลยนะนี่คือเราทำพร้อมคุณผู้ดูเลยนะครับ
ใช่ ลองทำไปพร้อมๆกัน แล้วไม่ได้ซ้อมทำนะคลิปเนี่ย ยังไม่เคยซ้อมแล้วนี่เป็นครั้งแรกแล้วนี่ก็เป็นนม
อ่า มีแค่นี้แหละนม
อืม เตาพร้อม นมพร้อม ฝานมไม่พร้อม
ใครเขาแกะนมอย่างนั้นวะ
ทำไมอ่ะ มันจะได้ไม่เจ็บเล็บ
โอ้โห
ใส่ไปเลยเต็มๆหนึ่งขวด
ขวดนี้ประมาณกี่มิลลิลิตรครับ
เออ อันนี้ สี่ร้อยมิลลิลิตร
อืม
ก็เอาประมาณหนึ่งขวดนั่นแหละนะ แล้วก็น้ำตาล จะน้ำตาลอะไรก็ได้ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลที่มันเป็นแบบเขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรวะที่มันไม่ใช่น้ำตาลขาวอะน้ำตาลอะไรก็ได้
ก็น้ำตาลทรายแดง
หรือไอซิ่งก็ได้ แล้วแต่ชอบนะคะ
อ๋อขั้นตอนนี้แหละทุกคนที่ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะชอบหวานน้อยหวานมากแค่ไหนนะครับ
เราใช้แค่หนึ่งส่วนสามครับก็พอ ลงไปเลย และก็บ่อยเขาต้มเดือด และสิ่งที่เราต้องทำหลังจากนี้ก็คืออ่ะหาท่าหาหลักอะไรที่พร้อม เพราะเราจะต้องคนแบบ non stop ตั้งเดือดแล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าน้องเขาจะงวดหายไปเกินครึ่งอ่ะ
คือห้ามหยุดคนเลยอย่างนี้เหรอ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวมันก้นๆมันจะแบบไหม้เอา เพราะว่าไฟมันจะแรงนะ มันเป็นแบบต้มเดือด เราไม่ได้ใช้ไฟต่ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือเช้งจะคนคนเดียวจนกว่ามันจะได้ถูกไหมอะไรวะ
<laughs> ผัดกันนี่
ทำหน้าเมื่อกี้ใหม่ดิ ค่อยที
<laughs> หน้าแบบชั่ว
อ่ะ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะสลับกันคนนะครับใครเมื่อยก็จะผัดอีกคนมา
ใช่ แต่ประเด็นน่ะต้องจำให้ได้ก่อนนะ อันเนี้ยลองกะดูว่าตอนนี้ขีดมันประมาณเท่านี้ เราต้องต้มจนมันงวดไปเกินครึ่งอ่ะ หรือว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเขาเริ่มข้นๆแล้วก็คือนั่นแหละ
เอ่อจริงๆแล้วเราควรจะต้องเคี่ยวให้มันลดไปครึ่งหนึ่งใช่ไหมปริมาณของนมเนี่ยแต่ผ่านมาประมาณสิบกว่านาทีแล้วเราไม่แน่ใจว่าเขาลดไปแค่ไหนแล้วก็เลยเอาเจ้าสิ่งนี้มาครับเหยือกชั่งตวงนะครับ
ใช่ ก็ตอน
ไม่ใช่เหยือกชั่งตวงสิเหยือกตวง
ก็ก่อนหน้านี้ตอนเราเทลงไปมันคือ สี่ร้อยมิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเพื่อจะเช็ค
ครับ
อ่ะขอปิดก่อน เพื่อจะเช็คว่าตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วก็เอามาเช็คในนี้เลยแล้วกัน
ก็
แต่สีมันเริ่มเหลืองขึ้นเห็นปะ
เออว่ะจริงจริงตอนแรก
เริ่มรู้สึกไหม เปรียบเทียบให้ดูเลยเนี่ย ให้น้องตัดต่อขึ้นให้ดูก่อนหน้านี้กับตอนนี้
มันเริ่มอมเหลือง
มันเริ่มเหลืองอ่ะไหนลองเช็คระวังนะร้อนร้อนมาก
ไม่ชัดเลย และตอนนี้ปริมาณของมันอยู่ที่ประมาณสามร้อยครับสามร้อยแล้วตอนนี้
งั้นต้องไปอีกหน่อยมันต้องได้น้อยกว่าครึ่งอันนี้เราเอาสูตรของผู้หญิงที่เหมือนเป็นผู้หญิงฮินดูอ่ะมาเขาบอกว่าให้เราต้มจนมันเหลือแบบ less than a half แปลว่าน้อยกว่าครึ่งนึงอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดใครไปดูคลิปต้นฉบับแล้วบอกว่าทำไมอัตราส่วนไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องแปลกใจเราเอามาปรับนะคะงั้นต้มต่ออีกหน่อย ทุกคนมันอาจจะแบบฟองฟอดฟอดบ้างเป็นบางระยะยังไงก็หรี่ไฟช่วยเขาได้นะถ้าเกิดรู้สึกว่าฟองมันจะฟอดเกินไปอย่างเงี้ยก็หรี่ไฟได้ไม่งั้นมันจะล้นกระทะออกมานะคะ
ว้าว
ว้าวเขาดูข้นขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอุ้ยเราต้องคอยคนนะไม่งั้นเดี๋ยวว่าก้นๆเขาจะแบบเป็นตะกอนตะกอนก้อนๆใหม่ๆถึงได้บอกว่าห้ามหยุดนะคะขั้นตอนนี้ถ้าใครมีแค่น้ำตาลกับนมอ่ะก็ใช้แค่นี้แล้วก็เคี่ยวไปอีกหน่อยให้เขาข้นขึ้นแต่ถ้าใครมีเบกกิ้งโซดาก็จัดไปปริมาณพูดเลยว่าหามากหนึ่งกระจิกหนึ่งกระจอก
โคตรเยอะแค่นั้นใช่ไหม
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟูฟอด
อ๋อมันจะฟูนะฮะ
เขาบอกว่าเบกกิ้งโซดามันจะช่วยทำให้มันดู fluffy ขึ้นโอ้ยฟองฟอด
เออ มันฟูฟ่องขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ
สังเกตดีๆลองตอนที่เราแบบเทนมข้นออกมาจากกระป๋องเรารู้สึกว่าเขาแบบดูนุ่มฟู
เออจริง
คือมันจะไม่ได้แบนๆตันๆว้าว
มัน
ว่ามันอุ้ย อาเละจีที ทิชู
เหวี่ยงซะแรงเลยครับ
ก็เคี่ยวต่อไปนะคะ
โอเคครับ
หลังจากเติมเบกกิ้งโซดาไปแล้วก็คนต่อมาอีกสักพักหนึ่งทุกคนรู้สึกได้ถึงความหนืดปะคือฉันรู้สึกว่าเขาหนืดแล้วแล้วเนี่ยปิดไฟไปแล้วนะจะลองเช็คดูว่าความหนืดเขาเป็นยังไงเพราะตอนนี้มันร้อนมากมันจะไม่เห็นความหนืดต้องรอให้เขาเป็นอุณหภูมิที่มันเย็นลงมาหน่อยเราจะเห็นว่ามันหนืดเท่าไหร่
เอ่อแต่เอาจริงๆว่าเชงสีนี่คือใช่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ เออสีคือแบบ
<laughs> สีใช่เลย
แต่ขอบขอบนี่เหนียวมากเลยนะเนี่ยดูดิ
เออเริ่มเหนียวแล้ว
เนี่ยเวลาปาดขอบคือขอบโคตรเหนียวเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยดูดิ
อ่ะ นี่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 โอ้ยนมข้นแล้ว
เออเริ่มแล้ว
แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
เราเขาเย็นก่อนทุกคนตอนนี้เขาค่อนข้างเย็นระดับหนึ่งแล้วแต่เรารู้สึกว่าเขายังเหลวไปหน่อยเห็นปะ
อืม
คือมันข้นแหละข้นขึ้นแต่ยังข้นไม่พอเรารู้สึกว่าน้องข้นได้อีก
ถ้าอย่างนั้นเราเอาไงดีครับ
เราจะเคี่ยวต่ออีกหน่อยนึง
โอเค
A few moments later.
แก เขาเริ่มเย็นตัวลงแล้วนี่
อ๋อ พอนมข้นเริ่มหายหัวร้อนแล้วทุกคนตอนนี้แบบหนืดมาก
เริ่มแบบแต่นี่ยังอุ่นอยู่นะเมื่อกี้แอบเอานิ้วจิ้มลงไปจะชิมหูยังดิ้นพัดๆอยู่เราจะตั้งไว้จนกว่าเขาจะเย็นเลยละกันแล้วค่อยหาขวดหากระปุกมาใส่
อ๋อ คือเราจะแช่เย็นไหม
ไม่เอา
คือเราจะตั้งไว้ให้เป็น
ไม่ใช่
room temp ใช่ไหม
ใช่ให้เขาเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ
โอเคครับ
แล้วมาดูกันว่านมหนึ่งขวดจะได้นมข้นเท่าไหร่กัน
โอเคไป
ว้าวตอนนี้คือเย็นแล้วทุกคนมันข้นมากนี่ตายดูดูดิ
โอ้
นมข้นชัดๆเลย
โอ้ย
นี่เฮ้ยมัน
หนืดจริง
มันนมข้นแล้วว่าสีก็ใช่หน้าตาก็ใช่มาลองเทใส่ขวดกันดีกว่า
เรามีขวดที่แบบว่ามุ้งมิ้งมากนะครับนี่
ตุมุตุมิ
นี่ซึ่งขวดเนี้ยเราได้ไปทำการวัดปริมาตรมาแล้วมันได้ประมาณเกือบเกือบสองร้อยมิลลิลิตรเหมือนกันนะครับอันเนี้ย
มาลุ้นกันว่านมหนึ่งขวดมันจะได้อีนมข้นเท่าไหร่แบบเรียวๆอย่างนี้แหละเทมันตรงเนี้ย
โอ้
อย่าหกนะลูกอย่าหกนะลูกแม่เฮีย มันเป็นนมข้นที่ดูดีโอ้โหครึ่งขวดไหม
เกินหน่อยเถอะ
เดี๋ยวขอเราไปคอดๆให้หมดก่อนแล้วกันนะ
นี่ได้เกือบเต็มกระปุกเลยทุกคนน่าจะประมาณแบบหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอะไรอย่างนี้
อืม
เออทำไรอ่ะอีกห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยติดอยู่ตรงนี้ทุกคน
เฮ้ยมันเหมือนมากเลยเนาะ
เฮ้ยมาทุกคน ไปไปลองชิมกัน ทาดา นี่มีนมข้นแล้วเราก็ต้องมีบรรดาขนมปัง
เฮ้ ยมันดูน่ารักมุ้งมิ้งมากเดี๋ยวเมื่อกี้เราติดค้างไว้ว่าน้องมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ใช่ไหม
ใช่
ดูจากขวดแล้วเนี่ยถ้าเต็มขวดมันสองร้อยมิลลิลิตรใช่ไหมนี่น่าจะได้ประมาณร้อยกว่าๆประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนะ
อืม น้ำ แถวๆนั้นนะครับร้อยห้าสิบ
เออ นี่คือข้อดำแบบข้อสุดๆแล้วนะถ้าจะขูดกระทะออกมาแล้ว
แทบจะเลียตะหลิวอยู่แล้วนะครับ
เรียนไปแล้วแหละ
<laughs> อ่ะมาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองกินดูนะครับว่ารสชาติเขาเนี่ยจะเหมือนนมข้นมากน้อยแค่ไหน
มาเริ่มกินจากอะไรก่อน
นะ อ่ะแครกเกอร์ก่อนไหมเล็กๆแครกเกอร์
อ่ะแครกเกอร์อันกระจุ๋มกระจิ๋ม
นี่แล้วก็แบบตักมานะครับ
ทุกคนดูเนื้อของเขาดิ
โอ้ยข้นจริงๆ
เนื้อมันคือนมข้นเลยอะทุกคนดูดิ
ดูดิใช่เลยอ่ะ
สีก็ใช่เนื้อก็ใช่
แต่ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะหนึ่งสองสาม
มันเป็นยังไงนมข้นไหม
นมข้นมากๆอืม
แล้วแบบเช้งไม่ใส่น้ำตาลเยอะมากด้วยนะเช้งลดน้ำตาลลงมานิดนึงจะได้ไม่หวานบาดหูบาดตูดกันเท่าไหร่
เอาล่ะเป็นนมข้นที่หอมมันไม่แพ้นมข้นที่เราซื้อเลยแต่ว่าหวานน้อยกว่า
ใช่เช้งลดน้ำตาลลงมา
อืม อืมดีมากเลย
แต่กลิ่นเกลิ่นแล้วนี่มันใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ความหอมมันนี่ใช่เลยเช้งยอดมากไม่ไหวแล้วขอสาดเลยแล้วกัน อู
ว้าว้
เยอะไป <laughs> เยอะไป
ว้าว
อืมแล้วเราก็เอาช้อนเนี่ย
ท่วม โอ้โห นี่มันแอ่งน้ำ
ปาดให้ทั่วเนี่ยปาดได้เหมือนนมข้นเลยทุกคนดูดิดู texture ของเขาสิ
โอ้โห โรยผงโอวัลตินดิบนิดนึง
ใช่เลยเสียดายที่ขนมปังเรานี่ไม่ได้ปิ้งนะครับแต่ไม่เป็นไร
ได้เหมือนกัน ว้าว very nice very good
อืมอร่อยหอมมันมาก
เฮ้ยมันยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่จะต้องเช็คว่าน้องเขาเป็นนมข้นที่สมบูรณ์แบบหรือยังล็อก
ไม่สนใจแล้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วตอนนี้
ฮัลโหล
อืม
ฮัลโหล reconnected
อืมอืมอืมใช่
มันยังเหลืออีกหนึ่งอย่างที่จะเป็นตัวพิสูจน์ว่าน้องนั้นกลายเป็นนมข้นที่สมบูรณ์แบบต้องเอาน้องมาชงกาแฟดูก่อน
โอ้โหกาแฟเนี่ยได้เลยจัดไป
จัดไปนี่มันต้องชงกาแฟนมข้นเป็นแบบสูตรคลาสสิกแบบเมื่อก่อนที่แบบสั่งลุงชงกาแฟอย่างนี้
ผม
แล้วมึงจะกินทำไมยังไม่ได้ใส่นมข้น
<laughs> นั่นแหละครับกาแฟสมัยเด็กนะครับแถวแถวหน้าปากซอยเนี่ยเขาจะใส่นมข้นกันนะครับ
ใช่กาแฟรถเข็นนี้ไงคิดถึงมาก
อืมใช่ใช่ คิดถึงมากอ่ะจัดไปนมข้นนี่ให้ลงไปก่องที่ก้นถ้วยก่อนนะครับ
นี ใช่มันมันต้องแบบมากองก้นถ้วยก่อนแล้วก็ค่อยคนงี้
เยอะๆเยอะๆอ้าว
อย่าอย่าเยอะมากเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่กาแฟเดี๋ยวมันจะกินน้ำเชื่อม
นี่
ไหนวะ
เห็นยังเห็นยัง
เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว
เห็นยังเอออ่ะคนแล้วนะ
โล ด พยา
เฮ้ยอ่ะให้
อีนี่ไม่กินกาแฟ
<laughs>
มาโหกลิ่นที่เราคิดถึงกลิ่นที่แบบ อร่อย
อร่อยไหม
หอมหวานน้อยเพราะนมข้นเรามันไม่ค่อยหวานมาก
อื ม ไม่ใส่นมข้นนี่กินไม่ได้เลยขมจนเปรี้ยว
เออคือ
เยี่ยมเยี่ยม
มันเป็นกาแฟดำอะ โอเคเฮ้ยถือว่ามันได้ถือว่ามันผ่านนะน้องนมข้นของเรา นี่เกือบแล้วมึง <laughs> ถือว่ามันได้
ถือว่าโอเคเลยสามารถกินกับขนมก็ได้เอามาชงกาแฟก็ได้โหเหมือนเหมือนมาก
นั่นแหละครับอยากเห็นเราทำอะไรกินเองอีกก็ลองคอมเมนต์มาดูนะเราจะลองไปหาข้อมูลก่อนว่ามีปัญญาทำไหมนะจ๊ะ
ครับ อืม ครับ อันนี้โชคดีเลยนะครับที่นมเราเหลือพอดีแล้วก็ทำง่ายมาก
นึกดูครั้งแรกเลยนี่ไม่ได้ซ้อมก่อนเลยนี่คือทำสำเร็จในครั้งเดียว
เย่
เย้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับ กับหัวหมูหยองคนนี้กับป้าเช้งด้านหลังกล้องนะครับ
หัวฟูจิ
ลาไปก่อนละบ๊ายบายวีคิว
บ๊ายบายอยากจะจบกินเพียวๆก็เกรงใจน้ำหนักตัวเอง มันอร่อยมากมันเป็นนมข้นที่หวานน้อยอ่ะกินเล่นกำลังดีเลยแต่ถ้าสมมติว่าใครชอบหวานเยอะๆอ่ะก็เปลี่ยนเป็นน้ำตาลหนึ่งส่วนสองครับก็ได้นะให้มันเยอะขึ้นมาหน่อย
นมข้น หนึ่งส่วนสองค่ะได้ไหม
เออไปเล่นตรงนู้นเลยบ่อยนั่นน่ะนะข้างข้างกีตาร์ตัวเองอะนะไปไปไปเออไปไปเล่นตรงนู้นนะ เออนะไปเล่นตรงนู้นหนึ่งส่วน
ก็บอกให้เอาไปเล่นตรงนี้
หนึ่งส่วนสองค่ะอ่ะไปเล่นตรงนู้นนั่นแหละเออ